YoyahFamily
ไปเที่ยวเฉิงตูกันครับมามีป๊าป๊าแล้วก็น้องแฝด วันนี้เราไปกับทัวร์นะ ไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันครับ
ทริปนี้พวกเรามีกัน4คน มีป๊าป๊าหม่าม้าแล้วก็น้องแฝด flight ที่เราเดินทางเนี่ยจะเป็น flight กลางคืนนะคะหม่ามีก็ลุ้นมากว่าน้องแฝดจะโอเคหรือเปล่า เพราะเป็นการขึ้นเครื่องครั้งแรกของเด็กๆ แต่ปรากฏว่าหายห่วงค่ะ ก็อย่างที่เห็นเด็กๆหลับปุ๋ยเลยแม่ปลื้มปลื้ม เมื่อคืนเราถึงโรงแรมดึกค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไร ในส่วนของวันนี้นั้นพวกเราก็มีโอกาสได้นั่งรถไฟความเร็วสูง จุดมุ่งหมายคือไปพักแถวแถวจิ๋วจ้ายโกค่ะ เด็กๆก็เล่นนู่นเล่นนี่ไม่ค่อยงอแงน่ารักมาก บรรยากาศในรถก็จะประมาณนี้ค่ะ
นอนสบายมาก น้องหลับแล้วฮะ
ใช้เวลาแค่ประมาณ2ชั่วโมง พวกเราก็มาถึงสถานีหวงหลงจิ๋วจ้าย จากนั้นเราก็นั่งรถต่ออีกหน่อย เพื่อมาแวะทานข้าวแล้วก็เดินเล่นแถวๆเมืองโบราณซงพานค่ะ
อยู่ที่เมืองโบราณซงพานกันฮะ อากาศบางเบาแต่คือเด็กสู้มาก แต่มามีกับป๊าป๊าก็คือแบบยอม
อย่างที่บอกไปค่ะว่าอากาศบางเบามาก สำคัญเลยคือต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าไม่งั้นอาจจะมีเดี้ยงได้ ใน part ของวันแรกก็ไม่มีอะไรมากค่ะ จากนั้นพวกเราก็เข้าที่พักทานอาหาร หน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาจริงมันคล้ายๆกันเกือบทุกมื้อเลยค่ะ ก็จะมีพวกไก่ ปลา ซุป ผลไม้ต่างๆ โดยรวมรสชาติดีไม่แย่ค่ะ เด็กๆก็ทานบ้างไม่ทานบ้างเล่นเป็นส่วนใหญ่ค่ะ มามีขอปิดวันด้วยการนำภาพดอกซากุระแถวโรงแรมมาฝากค่ะ ขอบอกว่าสวยมากๆจริงๆค่ะ ในที่สุดพวกเราก็ได้มาเที่ยวจิ๋วจ้ายโกค่ะ ในช่วงเช้าพวกเราได้ไปทะเลสาบยาวแล้วก็ทะเลสาบ5สีค่ะ ทะเลสาบยาวสวยมาก สวยเหมือนไม่มีอยู่จริง ส่วนทะเลสาบ5สีน้ำน้อยไปหน่อยค่ะ มีคนแอบหลับด้วยน่ารักจริงๆเชียว หลังจากพักทานอาหารเที่ยงในอุทยานแล้ว พวกเราก็มาลุยกันต่อที่ทะเลสาบแพนด้าค่ะ ไม่ได้ถ่ายภาพตอนทานอาหารมาเพราะค่อนข้างที่จะวุ่นวายเล็กน้อย ที่นี่มีปลานิดหน่อยค่ะ พอให้เด็กๆดูเพลินๆ แต่ขอบอกว่ายังไม่ใช่ไฮไลท์ค่ะ เพราะจุดไฮไลท์ต้องยกให้ที่นี่ค่ะ ทะเลสาบกระจก สวยมาก มาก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 แบบคือดูแล้วอยากเป็นเทพเซียน คือมันสวยมากอะทุกคนจนกล้องไม่สามารถ capture ความสวยมาได้ ทุกคนดูดิ น้ำมันใสอะไรเบอร์นี้อะแล้วเขาก็คือทำดีมากแบบไม่ให้ใครลงเล่นน้ำ ทะเลสาบนี้จะมี2ด้านนะทุกคน อีกด้านก็คือสวยมากใสมากเหมือนกัน ด้านนี้จะมองเห็นปลาชัดหน่อย เด็กๆก็คือเพลินมาก love มาก ชอบมาก คือมันสวยมากเกินไปจริงๆทุกคน แต่งานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลา เราพาทุกคนมาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่า จากที่ดูวิวชิลๆแล้วก็ลองมาบำเพ็ญทุกขกิริยากันดูบ้าง พวกเราแบกเจ้าหมู2ตัวเพื่อที่จะไปชมน้ำตก แต่ระหว่างทางมันก็คือแบบจะเป็นธารน้ำมาทุกคน ธารน้ำแบบธารน้ำแบบตะโกน คือมันมีกิมมิกนะ คือแบบเรากำลังเดินป่าที่ผ่านธารน้ำขนาดใหญ่ ก็แปลกดีเหมือนกันทุกคนว่าไหมคะ
ตรงนี้สวยมาก น้ำน่าเล่นมาก
สิ่งที่ทำให้มามีมีความสุขมากในวันนี้นะคะ ก็คือเด็กๆทั้งสองคนคือน่ารักมาก ไม่ค่อยจะงอแง แล้วก็ดู happy มาก ร่าเริงแจ่มใส จริงๆวันนี้เราแวะกันทั้งหมด 8 จุดนะคะ แต่หลังๆมามีเริ่มเพลียไม่ไหวก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปมาฝาก ใน Apple Watch บอกว่าเดินไปประมาณ 11,900 อะขอปิดจบวันด้วยภาพบรรยากาศการกินซุกี้เสฉวนหรือเปล่า คือร้านเขาตกแต่งน่ารักดีดูมีอะไร มามีประทับใจมาก ในวันที่ 3 นี้เป็นวันที่โหดที่สุดของทริปก็ว่าได้ เพราะวันนี้เราจะไปชมทะเลสาบ 5 สีที่อุทยานหวงหลงกัน หวงหลงก็คืออยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมาก อากาศก็คือบางเบาที่สุด เรียกได้ว่าก็คือแบบเดิน 3 ก้าวคือเหนื่อย แต่ทางเดินคือเขาทำดีมากเลยนะ ระหว่างทางก็คือจะเห็นภูเขาหิมะไกลๆ ได้ feel แบบยุโรปเวอร์ทั้งๆที่อยู่จีน ตลอดทางก็คือจะมีชาวจีนมาทักทายเด็กๆ ส่วนใหญ่จะมาทักว่า เอ้ย เป็นฝาแฝดหรือเปล่า เฮ้ย เก่งมากเลย มาเดินได้ขนาดนี้ เราไม่ได้ทักแค่คนสองคน เอาจริงๆ คือเป็นร้อยอะทุกคน ตลอดทางก็คือต้องมีอัดกระป๋องออกซิเจนกันบ้าง แต่เด็กๆ คือไม่เป็นอะไรเลย ขอบคุณบุญกรรมที่ทำมา เอาล่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงทะเลสาบ5สี ก็คือจะเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นทะเลสาบที่มีลักษณะเป็นขั้นบันไดนะคะ ถามว่าสวยไหมสวย สวยมาก แต่กว่าจะมาถึงได้ทุกคน <laughs> เกือบถอดใจไปหลายรอบ อาแชะรูปเป็นที่ระทึกสักหน่อย อย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็เคยมาพิชิตอะไรแบบนี้นะนะและขอปิดจบวันด้วยรูปถ่ายกับจามรีที่ทะเลสาบเต๋อซี ที่อยู่ระหว่างทางไปที่พักค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวภูเขาหิมะกันค่ะ สุดถิ่งกระดิ่งแมวมาก ภูเขาหิมะที่ว่ามีชื่อว่าตากู่กาเซีย หรือตากู่ปิงชวนค่ะ คือสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 4,800 เมตร ก็คือสูงมากทุกคน อากาศก็คือจะบางเบาสุดๆ พวกเราก็นั่งกระเช้ากันขึ้นไป แดดก็แรงมาก เพราะมันใกล้พระอาทิตย์ เพื่อที่จะได้มาเห็นวิวแบบนี้ทุกคน มันอลังการงานสร้างมาก วันที่เราไปก็คือท้องฟ้าเปิด มันเลิศมากค่ะคุณพี่ แต่เราก็ต้วมเตี้ยมกันอยู่ข้างบนนั้นไม่นาน เพราะอากาศบางเบามากเลยลงมาตั้งหลักข้างล่างดีกว่า รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน และแล้วเราก็เดินทางมาถึงวันสุดท้าย ทริปนี้ที่เฉิงตู วันนี้พวกเราแวะมาถ่ายภาพกับแพนด้าเซลฟี่ แล้วก็มาช้อปปิ้งในเมืองก่อนกลับ ก่อนจะเดินทางกลับประเทศไทยที่เรารัก เอาจริงๆ ทริปนี้ถือว่าเป็นทริปแห่งความทรงจำ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้กลายเป็น super mom ที่อยู่ๆก็มีพลังพิเศษ เหมือนที่มีใครบางคนเคยบอกไว้ว่า Don't just tell your children about the world, but show them. วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย